บุดาโอ้ยปลาคอแย่ บุดาบุดา บุดาเออแม่เท่าคอย จับคอแย่ได้แท้วะเพื่อน เฮ้ยมันหลายมันหลาย สวัสดีครับพอกันครับกับ Chef Got นะครับผม วันนี้มาบ้านหนองผือครับ ตำบลเฮียงกอดนาเพียง
นาเพียง
ตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพ
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้มาเบิง แม่แม่พ่อพ่อสระปลาครับสระปลาน้ำเซินท่าน สระปลาน้ำเซินนะครับผมติดน้ำใส่บักทั่ว ติดน้ำวานบักทั่วนะครับผม อันนั้น แม่แม่ไปเพิ่นกำลัง ดังไฟนะครับดังไฟสิปิ้งปลาครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลากันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาปลาได้หลายๆพี่น้อง
โอ้มันเที่ยว นั่นน่ะเนาะตากระได
โอ้มาเบิ่งดู
เพื่อไหนคือได้ขี่รถ
มานะ <laughs> พ่อเดี๋ยวครับ
ครับเออดิ
เดี๋ยวมาหมดก่อนเดี๋ยวเนาะ
ครับ
เจ้มันมันมันเป็นหยังก็
<laughs> อันผมรถรถชนครับ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ตั้งเป็นแท้
บ่ได้รถชนเรารถตัดหน้าไปชนกันผมตำท้ายเขา
โอ้
หักไปเบิดตายคืนสลบไปสิบกว่านาทีนะ
เรียกเรียกใส่อันนี้เฮ็ดหยัง ไหน
เรียกอันไหนล่ะ
อืม
นี่ที่เฮ็ดแบบแบบบักขาว
สารพัดป่าเลยครับอันนี้
เรียกออกลูก
อัน
เรียกตัวงามๆหรือใส่ไว้
ขอโทษ
อันนี้ปลาสอยครับโอ้ปลาสอยกำลังสวยนะครับผม จ้ะ
อืม
ปิ้งปลากาใส่เกียร์หลายๆนะพี่น้องเนอะ โอ้ปลานั่นไม่รับต้นเนี่ย
เอาประสูตรไงอ่ะ
นั่นละโอ้ปลาสูตรนะครับ
เอามันเป็นโรคอย่างนี้ล่ะ
ปลาสูตรเป็น เป็นแพครับผมตัวใหญ่เลยโอ้ วันปลาปลากระทิงก็มีครับปลาหลาดก็มีครับพูดอะ บอกหอยจูบโอ้สารพัดปลาเลยเนาะครับ พูดอะ
อืม
ปลาคออยู่ในพุ่นโอ้ผมไปบ่ได้ครับผมนั่งวิวแชร์ยืนได้ซื่อๆแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาหลดก็มีครับตัวนึงเห็นนะปลาหลดดินนาวๆอยู่ พูดนะครับคุณแม่แม่พ่อพ่ออยู่ข้างล่างพูดนะพี่น้อง เก็บปลาอยู่ผมสะอ่อนหลายมา โอ้ยมาเก็บคานี่เสร็จผมเบิดแล้วปลาอยู่นั่น <laughs> เนี่ยแม่กำลังเรียกปลาอยู่ครับผมเรียกปลาลาบเรียกปลาย่างเรียกปลาต้มครับวันนี้จะสิตำ มะฮุงกิน ปิ้งปลาสดๆนะครับจากบ่อเขาหามาได้นะครับ โอ้ สวัสดีพี่น้อง พอหอดยามแรงก็ได้ติดน้ำสะปลา บางคนก็เฮ็ดทัวนะครับผม บางคนก็ ติดใส่ เอ่อเฮ็ดข้าวโพดเนาะพี่น้อง นี่นี่เฮ็ดอย่างนี้แม่
เฮ็ดทั่วเปียกทั่วเหลียงนี่แหละลูก
เฮ็ดมีแต่ถั่วเหลียงอย่างเดียวเตะ
จ้าเฮ็ดทั่วเหลียงนี่แหละ
ถั่วเหลียง ปลูกอย่างอื่นบ่มีแต่แม่
พ่อบ่ บ้านเขามีแต่ถั่วเหลียง
มันเฮามีแต่ถั่วเหลียงเนาะ โอ้ทั้งพุ่นเป็กเราพุ่นนะครับ เอาบกเค็งๆนะพ่อเด้อ
โอ้ย เป๊กเป๊ก
<laughs> แก้หนาวแก้หนาว โอ้ยปากกาเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้า เบิดเมียงเนี่ยนะใครมีไข่ปากกาเนี่ยแหละครับปลาธรรมชาตินี่แซ่บกว่าหมูเลยผมว่านะ นี่ละ เอายายยางมาเร็ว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  เอิงป่ายาย
โอ้ยที่จุงแข็งโป้ปลาดิบาดเนี่ย
นะครับ ยายก็มาน้ำเนี่ยมาทงหอดทงน้าคุณนะครับ มายามพี่ยามน้อง
แต่ละเคียงอ่ะ มีบ่อยู่เนี่ยเคียงอ่ะ
เขียงอยู่ไสจะไม่ได้เอาเขียงมา
ได้แล้วมา
อีเฮ็ดหยังเขียงอ่ะ
โอ้ฮันเด้
เจ็ดป่านะเขียงมาละ
ปลาก้อยบ่ได้เตรียมอีหยังมาก้อยแม่บ่ได้มีข้าวกล้วยอีหยังแม่
พ่อที่ก้อยป่าเตี๋ย
ต้มกับอันปิ้งก็ได้หรอ
โอ้ขักโดนเนี่ย
ที่ก็บ่เอา
คุณพ่อไปเบิ้งคุณพ่อเรียกป่าก้อยกันครับเบิ้งโอ้มีแต่ตัวงามๆครับ ปลาเนี่ยก็พ่อเนี่ย
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยโอ
เอาปลาสอยแล้วมันขี่ขมเฮ็ดยากบ่
้
โอ้ก็แหววออกรถเนาะ
ก็บ่เอาปลา
อืม เอาแล้วครับคุณพ่อกำลัง เสียกิจครับวันนี้ ก้อยปลาสร้อยสดๆเลยนะครับพี่น้อง ก้อยขมก้อยโตก้อยตอนติยายกินก้อยไว้ยายอ่ะ อ้าย ก้อยตอนเด็กตัว <laughs> อืมเดี๋ยว คุณแม่ แม่เท่าผมครับคุณอ่ะ คุณคุณมันหลาย มันหลายครับคุณ ไม่ได้บอกได้กล่าวเลยโดดลงก้อนมูมาฮอดล่ะ <laughs> อืมเสียก็บ่ถอดเอ้ย
ดีแม่ปลาสร้อยเนี่ย นี่แซ่บกว่าทุกอย่าง มีขี้ขมพร้อม
แม่นกี้ขมอ่ะ
เออ
เบิดเงี้ยงแล้วน่ะโหยเกียร์ละกี้ขมโอ้ยหวาน
กินรสวะ
มันบ่แม่นขมนั่นเด้
อันนั้นก็แม่นสิ
มันขมหวานเด้ขี้ปลาสร้อยนะ
ไว้
ก็เดี๋ยวมันกินเนี่ยก็กินพืชในน้ำอ่ะเนาะ
อืม
เนี่ย อ่ะ โอ้บาคอไปแล้วยาย <laughs>
คนบุญมาใกล้เด้อ
โอ้ขึ้นมาอีกแล้วครับผู้ใดอีกชุดหนึ่งอ่ะ
สั่งไว้
เอาครับเอาพี่ก็ได้เพีย ผมที่หลบให้คนพิการครับหลบก่อนหลบก่อน อ่อนอัวอย่างเดียวได้ผม ผู้ใดครับพี่น้องเอ้ยปลาโอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหว กะละมังที่พอบ่ล่ะแม่ <laughs> เออยายเอากะละมังมาหลายบ่เนี่ย ที่พอใส่ป่าบ่เนี่ย อืมออกทั้งพูดอ่ะ
มึงมันเต้นโดงโดง
อืม มากินนั่นปิ้งปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมาเรียกออกมาเปลี่ยนมาต้มใส่กัน
คุณพ่อกำลังก้อยปลาสร้อยอยู่ครับคุณปลาสร้อย ก้อยตอนก้อยโตครับ ก็ก้อยเป็นตัวโตไปเลย <laughs> บรรยากาศก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย ลมพัดบีบี บรรยากาศ ใช้ทุ่งครับบรรยากาศ ทุ่งให้ทุ่งนาเฮา ยายครับมันครับคุณครับโอ้ยมึงเราเรียกปลา อายุหลายเราได้นะครับแต่แข็งแรงอยู่เหรอ น้ำมัน
สิบเก้าสิบประมาณแล้วเนาะ
อืมนี่แปดสิบแล้ว
แปดสิบกว่าแล้ว
ตีสิสิเก้าสิบแล้วตียาย ไม่ก็นั่นตีเดี๋ยวนี้ ผมนึกว่ามันเจ็ดสิบกว่าอยู่ไหม นึกว่ามันสาวๆอยู่ อ๋อนั่งแล้วมันเนี่ยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเห็นปลาบ่ได้แล้วมันที่นั่งเอาแล้วมันที่ สิเรียกเอาได้นะ อ๋ออ๋อยายนั่งจนได้ ได้บ่ละยาย เออ เฮ้ยยายก็ได้
วน
มันมันหลาย
เพื่อนไปตองไว้กูหมกกินเอาไว้
ใบตองมกคีครับใบตองมกคีครับมาเนี่ย
ตองกล้วยนั่นน่ะอยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ
อืมเออมวนกลุ่มเราครับผู้ดามาหลายคนแล้วมานะแม่กำลัง เริ่ม ต้มปลาแล้วครับผม ต้มปลาเนี่ยอ่อนครับปลาเสียมเนี่ยปลาคอเนี่ยพี่น้อง ปลาครับปลาเสียมต้มปลาเสียมครับมื่อเนี่ยมากินน้ำกันเด้อพี่น้องฝนเต้นเน่าๆในหม้อพุ่นนะพุ่นนะ สดน้ำสมๆแซ่บๆนะครับพี่น้อง กินหลายๆคนหนึ่งโอ้แซ่บครับ เฮ้ยอย่างน้อทั้งพุ่นได้ปลาคอใหญ่เลยครับพุ่นอ่ะ นั่นเนาะ พุ่นอ่ะโอ้ยปลาคอใหญ่ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะเออแม่เท่าคอย จับปลาคอใหญ่ได้แท้วะพุ่น เฮ้ยมันหลายมันหลายนี่ครับคุณแม่เอา ปากกามาให้ย่านะครับผม ปากกาตัวงามๆเลยครับตัวงามตัวใหญ่นะครับผม
โอ้ยมันเป็นแต่ดูเนาะบาดมันที่บ่ใหม่หรือฮึ
โอ้
ฮึพ่อลุงมันที่บ่ใหม่หรือ นั่น
อืม คัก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  พี่น้องมาเบิ่งเด้อมานะ ต้มปลาครับแซ่บๆนัวๆครับหุ่นนะโอ้ยปลาเครื่องปลาเสียมหุ่นนะ
ต้มปลาเอาพูดอ่ะ อืม เอา อืมเอาพูดอ่ะ
ปลาคอใหญ่ก็มีหุ่นนะโอ้ย
โซ่หัวเกาละ
ตอนแรกก็นึกว่ามันต้มงูเหลี่ยมโมเมนต์เนี่ยนะครับ ปลาคอใหญ่ด้วยเนี่ย อ่าบรรยากาศตรงไห้ตรงนาครับนะ
ไปตามปากคอเด้อ
โอ้บักฮุงก็มีครับอันนี้เอ้าปลาแดกนัวพี่น้องปลาแดกต้นก็มี เริ่มฟักบักฮุงแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะครับผม มีปิ้งปลา ก้อยปลา ต้มปลาครับตำมะฮุ่งกับเจียวปลาแดกพี่น้องสมโอก็มีหัวนั้นง่ายๆหัวนั้น บรรยากาศใช้ทุ่งเฮานะครับ
ปานอยู่
โอ้มาเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วมันเนี่ยเดี๋ยวก้อยปลาคุณพ่อครับกำลังหั่นหอมเลยมุดา เอาพ่อเร็วๆพ่อใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวครับพี่น้องมากินเออมากิน ต้มปลาน้ำกันครับโอ้ยแผล ปิ้งปลากา ตำส้มแซ่บๆครับพริกแห้งพริกสดนะครับผม แล้วก้อยปลาครับคุณแม่กำลังย่างปลา
โอ้ได้กดเป็นที่ที่
ปลาอย่างก็แม่
ปลาขาวสร้อย
ปลา ปลาขาวสร้อยนะครับผม
ลงรถนะ
มุดา โอ้ปลาขาวสร้อยชุดใหญ่ครับ
ปลาขาวสร้อยแบบงามเลย
ผู้ดาครับเออครับครับครับสวยเลยครับ มาแม่ย้ายมานั่งเนี่ย ผู้ดาครับอีกกลุ่มหนึงอ่ะ
ใส่น้ำ
ผู้ดา โอ
กิน้น้ำคุณแม่
ครับวันนี้มาเยี่ยมพี่น้อง นะครับผม
เอาละ
ป่างามเลยครับแม่
ปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อย อ้าว
อ่า แมงวันไหลจากน้อยเด้อพี่น้องก็บ่เป็นอย่างน้ำโคกน้ำนาเขา สาดซ่านอยู่แล้วนะครับ โอ้คุณพอดบันเด้งแล้วครับ บันเด้งแล้วบันเด้งแล้วปรุงแล้วครับ ใส่ผงนัวแล้ว น้ำปลา น้ำปลาตำส้มนะครับ
เอาแล้วคือนั้นนางกินข้าวใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับ
ปากกาตัวเดียวก็ได้หรอกเด่น
สวยตำบักหุ่งกัน อืม
ใส่ตำบักหุ่ง
อืมเหรออืม อืม สดน้ำต้มปลา อืมจับหาง จับหาง
เอาเพียงว่าเอาไปแล้วเนี่ย
ผักที่นาก็มีนะครับเนี่ย
อืม เนี่ยคือว่าเอาเพียงปลา
เอาไปแล้วยายไปแล้ว ผักที่น่ากินกับตำบักหุ่ง กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง อืมครับ สิ้นผักกาด
ก็ไปเฉลยก็บอกคิด
โดนๆได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเนาะ จังใดก็จะฟ้อเบื่อกันนะพี่น้อง โดนๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดนะ อืม อืมเนี่ยหวานครับ ย้ายเนี่ยหวานครับปลาสด ปลากา
เอออีเบนเนี่ย เอออีเบนมากิน
เอิ้นเราย้ายเอิ้นเราเดี๋ยวกลับมา
เออนะผมพากันมาล้างน้ำเนี่ย
เหมือนเนาะ ตัวปลาฮอนอืมแบบเนี้ย ถ้าแบบ
มากินข้าวกัน
กินก้อยปลาด้วยพี่น้อง อ่ะ
แบ่งไป
ก้อยปลา อืม เขาทายอยู่แต่บ่มีเกียร์พี่น้องขาดเกียร์หน่อยนึง
คือมือบ่มีโควิดเนาะ
อืม แซ่บหลายพี่น้องปิ้งปลา
บ้ามันลงมาเที่ยว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนได้ไหมนะพี่น้องรบกวนเวลาพี่น้องมาโดนแล้ว เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับมันมัน
มันเนาะเดี๋ยว
คุณพ่อหักก็ขึ้นมาเอาปลามา คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ครับ
เอ๊ะลมไหม